วันนี้เที่ยวไหนดีเราจะไป one day trip เที่ยววังเกาหลีชิคๆคลิกเดียวฟิน โซลเกาหลีใต้นอกจากเป็นที่รวมความทันสมัยในทุกๆด้านแล้ว เรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆได้บอกเล่าผ่านพระราชวังโบราณที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโซล เราจะไปค้นหาพร้อมกันครับ จัตุรัสควางฮวามุน ด้านหน้าเป็นรูปพระเจ้าเซจง ด้านหลังจะเป็นพระราชวังคยองบก ที่ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเช็คอินเวลาที่มาเที่ยวกรุงโซล คือพระราชวังคยองบก เป็นพระราชวังที่เก่าแก่และมีความสมบูรณ์ที่สุดและมีความใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโซล เชื่อแน่ว่าหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาหรือเคยเห็นพระราชวังคยองบกแห่งนี้ผ่านสายตากันมาบ้างไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ภาพยนตร์เกาหลีหรือว่ารายการวาไรตี้ซึ่งมักที่จะนิยมมาถ่ายทำเป็นฉากในพระราชวังแห่งนี้ครับ ค่าเข้าชมวังโดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน วอนต่อคน แต่ถ้าเกิดใครอยากจะคุ้มแนะนำให้ซื้อบัตรรวม ห้า วัง ราคาเพียง หนึ่งหมื่น วอนเท่านั้น สามารถเข้าวังได้ทุกวังภายใน สาม เดือนเลยครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ ถ้าใส่ชุดฮันบกไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย เข้าวังฟรีทุกแห่งเลยนะครับ การโชว์ทหารเปลี่ยนเวรเข้าวังนะครับ ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งในการที่มาเยี่ยมชมพระราชวังคยองบกกุงแห่งนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีการเปลี่ยนเวรเนี่ยหลายรอบ ก็ต้องลองเช็คเวลาในแต่ละฤดูในแต่ละเดือนอาจจะมีเวลาที่แตกต่างกัน แต่มีความยิ่งใหญ่อลังการ สมจริงเหมือนเรานั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปเลยครับ ถ้าพูดถึงชุดฮันบก ฮันบกเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสวยงามนะครับ แต่ยังมีความหมายด้วยนะครับ เช่นสีสดใสเนี่ยชุดผู้หญิงสีชมพูหรือสีแดงเนี่ยหมายถึงความสดใสความมีชีวิตชีวา สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยมักแทนถึงความสงบและความซื่อสัตย์ ส่วนสีเหลืองหรือสีทองเนี่ยสู่ถึงความสูงศักดิ์และเกียรติยศ นอกจากนี้การตัดเย็บอ่ะเขายังเน้นความสมดุลความเรียบง่ายตามหลักปรัชญาเกาหลีด้วยนะครับ พระราชวังคยองบกเป็นพระราชวังขนาดใหญ่ที่อยู่ใจกลางกรุงโซลและมีความสมบูรณ์ค่อนข้างมากเป็นพระราชวังที่เราสามารถมาเที่ยวได้ในทุกฤดู มีความสวยในแต่ละฤดูที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน หรือว่าฤดูหนาว ที่มีหิมะปกคลุม ก็ยิ่งเพิ่มความสวยงามให้กับพระราชวังแห่งนี้ครับ พระราชวังคยองบกเนี่ยเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยถ้าเกิดใครมาที่เนี่ยมาเที่ยวที่โซลนะครับก็ต้องมาที่พระราชวังที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในกรุงโซลแห่งนี้ พระราชวังคยองบกเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ในสมัยพระเจ้าแทโจนะครับแห่ง โชซอนปฐมกษัตริย์นะครับแห่งราชวงศ์โชซอนนั่นเอง ด้วยทำเลที่ตั้งอยู่หน้าภูเขาบูกักซานอยู่ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงโซลจึงเสริมให้พระราชวังแห่งนี้มีความยิ่งใหญ่มีความสวยงามนะครับ สมชื่อกับพระราชวังคยองบก ซึ่งมีความหมายว่าพระราชวังแห่งพรอันเป็นแสงสว่างครับ ในอดีตพระราชวังคยองบกแห่งนี้มีอาคารจำนวนเนี่ยตั้งมากถึง สองร้อย หลังเลยนะครับ แต่ในระหว่างที่เกิดสงครามระหว่างญี่ปุ่นหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยทำให้อาคารเนี่ยถูกทำลายลงไปครับ ปัจจุบันเหลือแค่ สิบ หลังเท่านั้น แต่ สิบ หลังเนี่ยก็คือเป็น สิบ หลังที่มีความสำคัญต่อพระราชวังคยองบกแห่งนี้ ถ้าเกิดใครมาแล้วแนะนำว่าให้เยี่ยมชมให้ครบทั้ง สิบ หลังนะครับ อีกหนึ่งพระราชวังที่สำคัญในกรุงโซลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสี หรือฤดูร้อนที่ดอกพอดกดบานเนี่ย ก็มีอีกพระราชวังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับพระราชวังคยองบกนะครับ อยู่แถวอังกุก ชื่อว่าพระราชวังชางด็อกกุง ซึ่งที่เนี่ยมีสวนลับที่ชื่อว่าพีวอนด้วยนะครับ เป็นสวน สำหรับพระมหากษัตริย์ในสมัยก่อนเนี่ยใช้ในการเยี่ยมชมเที่ยวชมแล้วก็ทำการล่าสัตว์อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมกันครับ การเดินทางทำให้เราได้พบประสบการณ์ต่างๆอะไรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมศิลปะ หรือแม้กระทั่งประวัติศาสตร์ของสถานที่นั้นๆ ที่เราได้ไปเยี่ยมชม พระราชวังชางด็อกกุงก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง ถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่กรุงโซลแล้ว อยากแนะนำว่าให้ลองมาที่นี่ พระราชวังชางด็อกกุงแห่งนี้ได้รับการจดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับ จากยูเนสโกเรียบร้อยแล้ว ที่เนี่ยโดดเด่นในเรื่องที่มีสวนลับพีวอน และที่สำคัญจะมีความสวยงามอย่างมากๆเลยในช่วงที่มีฤดูใบไม้เปลี่ยนสีครับ พระราชวังแห่งนี้นะครับมีพระตำหนักแทโจจอนนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัยของพระมหากษัตริย์และพระราชินีสมัยก่อนนะครับ อาคารเนี่ยประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่นห้องบรรทมและห้องพักอีกหลากหลายนะครับ รวมถึงห้องที่เป็นที่อยู่ของพวกนางในต่างๆที่คอยดูแลพระมหากษัตริย์และก็พระราชินีในสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าอาคารที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นอาคารที่มีการบูรณะใหม่ ซึ่งนำวัสดุต่างๆเนี่ยมาจากพระราชวังคยองบก เพราะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยที่นี่ถูกไฟเผาครับ ก็เลยทำให้อาคารบางส่วนเสียหาย แล้วก็ได้มีการซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ครับ พระราชวังแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ประสูตินะครับ รวมถึงที่พำนักในวัยเยาว์ของพระมหากษัตริย์นะครับ หลายพระองค์นะครับในราชวงศ์ โชซอนนะครับ อย่างเช่นพระเจ้าฮโยจงนะครับ พระเจ้าซุนโจ พระเจ้าซอนจงนะครับ ซึ่งต่างก็เคยได้อาศัยอยู่ที่นี่ก่อนที่จะมีการย้ายไปอยู่ที่พระราชวังคยองบกครับ พระราชวังชางด็อกกุงแห่งเนี้ยมีความสวยงาม มีมุมให้เราสามารถถ่ายรูปได้สวยๆเนี่ยอยู่หลากหลายมุมมาก ไม่ว่าจะไปจุดใดก็สามารถหามุมสวยๆในการถ่ายภาพได้ เราจะเห็นคนใส่ชุดฮันบก ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นชาวเกาหลีหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยก็นิยมมาถ่ายรูปนะครับ ที่พระราชวังแห่งเนี้ยกันเยอะแยะมากมาย สำหรับพระราชวังแห่งเนี้ยผมมาครบทั้งสามฤดูแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิที่มีดอกพอดกดบานที่นี่ก็บานสวยงามมีความเป็นสีชมพูสีแดง สีเหลืองต่างๆนะครับ มีความสวยงามอย่างมากๆเลย ในช่วงที่ หน้าหนาวมีหิมะตกที่นี่ก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง รวมถึงในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่ก็เป็นต้นไม้มีใบไม้ที่เป็นสีเขียวสีแดงสีเหลืองเนี่ยถ่ายรูปแล้วสวยมากๆเลยครับ แบบในภาพนะครับสวนลับพีวอนที่เนี่ยเวลาเข้าชมเนี่ยเขาต้องไปกับไกด์นะครับ ซึ่งไกด์ก็จะมีพูดทั้งภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกรอบนะครับว่าเราจะเข้ารอบไหนแต่ส่วนใหญ่แนะนำนะครับถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะแนะนำให้เข้ารอบที่เป็นภาษาอังกฤษครับต้องเช็คเวลาดูนะครับใช้เวลาเดินชมเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงและที่นี่ก็ยังมีเรือนกระจกแล้วก็มีความยิ่งใหญ่นะครับพระราชวังแห่งนี้มีทางเข้าได้หลายทางจริงๆเวลามาเนี่ยโอ้โหเดินไปแต่ละครั้งเนี่ยได้มุมมองได้มุมที่ถ่ายรูปเนี่ยไม่เคยซ้ำกันเลยครับ มักจะได้มุมมองใหม่ๆเสมอเวลาที่ได้มาเที่ยวที่พระราชวังชางด็อกกุงแห่งนี้ครับ อีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับที่สำคัญสำหรับการมาเที่ยวพระราชวังไม่ว่าจะเป็นพระราชวังคยองบกหรือพระราชวังชางด็อกกุงก็คือ บุกชอนฮันนอกนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านโบราณเนี่ยที่อยู่รายรอบนะครับอยู่ด้านหลังของวังด้านข้างของวังเนี่ยซึ่งในแต่ละจุดเนี่ยก็มีความสวยงามมีคาเฟ่ร้านอาหารร้านเช่าชุดฮันบกต่างๆเนี่ยและยังสามารถมองเห็นวิวนะครับกรุงโซลได้แบบสวยงามอีก ในอีกรูปแบบหนึ่งในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดคุณมาเดินเนี่ยพระราชวังชางด็อกกุง หรือว่าพระราชวังคยองบกแล้วอย่าลืมมาเดินที่หมู่บ้านฮันนอกนะครับ ได้กินขนมอร่อยๆร้านอาหารอร่อยๆนะครับ รวมถึงพวกซื้อของพวกงานคราฟต์งานฝีมือต่างๆ ซึ่งเป็นของฝากที่รับรองที่ต้องถูกใจกับทุกคนแน่นอน ถ้าเกิดมาเที่ยวโซลแล้วนะครับ ยังไม่เคยมาเที่ยววังเลยเนี่ย ผมแนะนำครับ เพราะที่โซลเนี่ยนอกจากช้อปปิ้งได้สนุกแล้ว ได้พบอะไรที่มันมีความทันสมัยตามรอยซีรีส์ตามรอยเคป๊อปแล้วเนี่ย พระราชวังก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นนะครับที่เป็นไฮไลท์สำหรับการเที่ยวกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ครับ